สิ่งที่เราใช้ตรงหลักปรัชญา นะเน้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะพอเพียง ใช้สมุนไพรเปลือกอะไร เปลือกอะไรมังอะไรคุด เจ้าตำรับมาแล้ว <laughs> สมุนไพรเปลือกมังคุด นะ งานประดิษฐ์ ความเชื่อตามประเพณีวัฒนธรรมคนไทย ใช้ใบสีฉลอมนี่อะไร ฉลอมกระทงโคมไฟมะพร้าวอันนั้นเป็นงานประดิษฐ์เล็กน้อยถ้าใบสีเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีแต่จะมีพิธีบายสี ยิ่งรักพักอาศัยอยู่ใกล้ทะเล ทำเป็นอะไรนะ และเพื่อนๆมันก็ต้องใช้เปลือกทะเลมีอะไร มันมีเปลือกหอยอยู่เนาะเป็นเจล ทรายสีต่างๆเปลือกหอย ทางเรียน อยากเป็นวัสดุท้องถิ่น นักเรียนปฏิบัติตามข้อใดเป็นลำดับแรก วัสดุท้องถิ่น มีการออกแบบตามจินตนาการของ ตนเอง นะออกประดิษฐ์สิ่งนั้นตามจินตนาการ ในทักษะกระบวนการทำงานต่างๆนั้น นะสิ่งที่มีความสำคัญ นักเรียนจะต้องมีการวิเคราะห์งานก่อน นะ วิเคราะห์เพื่อเป็นพื้นฐานข้อมูลนะก่อนที่จะวางแผน ในการทำงาน นะมีการวิเคราะห์ ข้อ30กับ39เธอดูดีๆ คนเขาพิมพ์เขาเห็นเลข9เลข0เป็นเลข9ในข้อเธอดูไหมนี่39อยู่ไหน เอา30มา30แทน39นะ หลักในการเลือกเครื่องมือใช้ในการประดิษฐ์ เครื่องมือต้องเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมกับ อะไรเห็นยังข้อ30อยู่ตรงไหนเธอเปิดไปพลิกไปดูตรงนั้น เลือกเครื่องมือให้เหมาะสมกับการใช้งาน31บรรจุภัณฑ์ กระดาษ ที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็ใช้บรรจุภัณฑ์ รักษา ให้มันคงรูป มีความคงรูป เลือกใช้ผ้าอย่างไร ผ้าให้เหมาะสมกับตนเองให้เหมาะสมตามโอกาส ใส่วันนี้วันอะไร